สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกคนเข้าสู่ Channel มนุษย์ยิปซีค่ะ กลับมาพบกับกิฟต์นะคะ นี่เป็นการพยากรณ์ความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีกันย์ลัคนากันย์นะคะ ประจำเดือนเมษายน 2566 นะ ขอบคุณสำหรับการกดติดตาม กดไลค์ กด Subscribe แล้วก็คอมเมนต์น่ารักน่ารักที่พูดคุยกันนะคะ ช่องของเรานะแบ่งออกเป็น 3 part ค่ะ ความสัมพันธ์ของคนมีคู่ไม่ชัดเจนนะคะ และก็ตามมาด้วยคนโสดเหมือนอย่างเช่นเคย พลังงานนะคะของคนมีคู่เราดูกันก่อนเลย ภาพรวมอดีตที่ผ่านมาของพวกคุณนะคะไพ่พลังงานในเดือนนี้นะเมษายนของคุณคือ 7 ถ้วย เป็นพลังงานของความสับสนนะคะ รู้สึกเหมือนไม่มั่นใจไม่ มันฟุ้งซ่านไปหมดเลยอะเหมือนไม่แน่ไม่นอน แล้วก็รู้สึกถึง การเปลี่ยนแปลงนะคะในความสัมพันธ์ บางคู่บางท่านนะคะ ถูกลดสถานะหรือว่าถูกปรับนะคะ ให้ลงมาเหลือแค่เพื่อนสนิทหรือว่าพี่น้องหรืออะไรแบบนี้ เกดรู้สึกว่าเหมือน ใครบางคนในที่นี้ก็ยังไม่ยอมนะคะที่จะ หายออกไปเลย ในเมื่อลดสถานะแล้วแต่ว่าก็ยังสามารถสานความสัมพันธ์หรือว่ายังคงเนาะประนีประนอมนะคะกันอยู่ เอาเป็นว่าอดีตที่ผ่านมาค่อนข้างซับซ้อนพอสมควรเลย ใครบางคนในที่นี้นะคะมีสภาวะที่หายออกไป ห่างออกไปแล้วเป็นสภาวะที่เปลี่ยนแปลงไปแบบสิ้นเชิงเลย อย่างเช่นเหมือนคนคนนี้ที่คุณรักหรือว่าคนคนนี้ที่คุณรู้จักนะคะเป็นความสัมพันธ์ที่คุณก็โอ้โฮ ไม่เคยคิดเลยว่า มันจะเกิดเรื่องราวหรือว่ามันจะเกิดความรักที่ผิดคาดขนาดนี้ มันนำพาซึ่งความเสียใจนะมันนำพาซึ่งความรู้สึกที่คุณเกิดการสูญเสีย สูญเสียในที่นี้อาจจะเป็นในเรื่องของตัวคุณเองนะคะหรือว่าในเรื่องของตัวเขาก็ได้เช่นเดียวกัน คุณไตร่ตรองนะคะแล้วคุณก็พยายามกลับมาฮึดสู้ในความสัมพันธ์นี้ใหม่ ถามว่ามีการให้โอกาสไหมกิ๊บว่า มันมีการให้โอกาสกันนะคะ อาจจะเร็วๆนี้ด้วยนะคะที่ผ่านมาใกล้ๆเนี้ยนะก็ ไม่รู้ว่าจะเป็นเรื่องที่น่ายินดีหรือว่าจะเป็นเรื่องที่น่าดีใจหรือเปล่าเพราะดูเหมือนใครบางคนในความสัมพันธ์ก็ ยังไม่ได้ปล่อยวางเสียขนาดนั้นแล้วก็ยังเป็นฝ่ายที่ดูแลเป็นฝ่ายที่ให้เป็นฝ่ายที่โอ้พยายามทุ่มเทอีกครั้งหนึ่งนะคะ มาค่ะเดี๋ยวเรามาดูพลังงานนะคะของชาวราศีกันย์ลัคนากันย์กันค่ะ ขอพลังงานไพ่นะคะให้กับคุณนั่นแหละชาวราศีกันย์ เรามาดูกันนะคะโอ้โฮ5เหรียญนะ คุณรู้สึกว่าเหมือน มันยิ่งห่างไหม บางคู่บางท่านได้ดีลกับชาวธาตุดิน มังกรพฤษภกันย์ค่ะ ควีนถ้วย คิงถ้วย รู้สึกว่าต่อให้มีการวนเวียนนะคะในเรื่องของความสัมพันธ์แบบไปๆกลับๆเนี่ย ก็ยังคงเป็นความสัมพันธ์ที่ใช้ในเรื่องของความรู้สึกเปลืองอยู่ดี เหมือนเสียความรู้สึกไปเรื่อยๆ แล้วก็รู้สึกเหมือน ไม่ได้ดีขึ้นไปมากกว่าแต่ก่อนเลย เกบรู้สึกว่าเดือนนี้คุณรับศึกหนักนะคะชาวราศีกันย์ มีอะไรหลายๆอย่างที่เปลี่ยนไปในบริบทของความรู้สึกแล้วก็คู่ของคุณหรือไม่ตัวคุณเองที่เปลี่ยนรู้สึกเหมือนท้อง่ายขึ้นแล้วก็มองไม่เห็นนะคะในเรื่องของทางออกนะคะ ท้อแทนเลยอะค่ะกันย์เพราะว่ารู้สึกว่าเป็นพลังงานที่ มันค่อนข้างเหนื่อยแล้วก็เป็นค่อนข้างเป็นพลังงานที่เหมือนดื้อเหมือนกันเหมือนพยายามที่จะฝ่าฟันแล้วก็พยายามที่จะ พิสูจน์ ในเรื่องของความสัมพันธ์อีกสักครั้งหนึ่งนะคะการ take action คุณค่อนข้างที่จะใจดีสู้เสือมากๆต่อให้มันเป็นความสัมพันธ์ที่ไม่โอเคต่อให้เป็นความสัมพันธ์ที่มันยับเยินกันมานะคะแต่ว่าคุณก็ยังอยากที่จะคืนดีนะคะไพ่ขึ้น3ถ้วยเลย แต่การคืนดีในครั้งนี้เหมือนคุณพยายามอยู่ฝ่ายเดียวนะคะอีกฝ่ายหนึ่งยังไม่ได้ให้ความร่วมมือแต่กิ๊บขอเช็คพลังงานนิดนึงนะ ฝ่ายคู่ของคุณเนี่ยชาวราศีกันย์เขาจะ เป็นอย่างไรบ้างความรู้สึกของเขาที่มีต่อคุณนะคะ ไพ่ขึ้น โอ้โฮ มันเป็นไพ่ที่หล่นออกมานะคะแต่ว่าเป็นไพ่พลังงานหลักของคุณนะคะกิ๊บรู้สึกว่าคนที่คิดมากน่าจะเป็นตัวเขานั่นแหละค่ะคิดเยอะนะคะทำให้ความสัมพันธ์ค่อนข้างเหนื่อย Hermit ชาวราศีกันย์ลัคนากันย์นะคะเป็นไพ่ราศีประจำตัวคุณ กิ๊บรู้สึกว่าเขาก็ไม่ต่างจากคุณมากนะคะต่างคนก็ต่างมีอีโก้แต่ว่าการที่เขาเงียบเฉยทำตัวเหมือนแบบไม่ได้รู้สึกรู้สาอะไรก็ทำให้คุณเข้าใจไปว่าเขาอาจจะหมดรักหรือว่าอาจที่จะไม่ได้อยากไปต่อในเรื่องของความสัมพันธ์ซึ่งไม่แปลกเลยค่ะเกบรู้สึกว่าเขาเป็นคนแบบนั้นจริงๆเขาเป็นคนที่เวลาเจอสภาวะแรงกดดันหรือว่าเจอสถานการณ์ที่ไม่ปกติซึ่งเขาไม่มีวิธีรับมือในเรื่องของความรู้สึกในเรื่องของสิ่งที่จะตามมาหรือความสัมพันธ์ที่เกิดจากความไม่ได้ตั้งใจหรือความสัมพันธ์ที่เกิดจากหนึ่งคือมันแลดูเหมือน ฝืนแล้วก็มันแลดูยากนะคะ ความรู้สึกที่เขามีต่อคุณกิฟว่าเขาค่อนข้างเฉยชามากๆนะคะ เลยไม่รู้ว่ามันจะดีกันอีท่าไหน เดี๋ยวกิฟขอขยายการ take action ของเขานิดนึง 7เหรียญคือการรอคอย Wheel of Fortune คือการเปลี่ยนแปลง 2เหรียญคือการ balance ความสัมพันธ์ และตามด้วย The Devil นะคะ คุณกับเขายังคงเป็นคู่เวรคู่กรรมซึ่งกันและกัน แล้วก็เป็นบ่วงเวรบ่วงกรรมที่ยากที่จะตัดมากๆเลยนะคะ แล้วยังไงต่อ 3 ไม้เท้า อัศวินถือดาบ บางคู่บางท่านได้อยู่ในจุดที่เหมือนจะห่างกันออกไปอีกนะคะ ประคับประคองจับมือกันแบบหลวมๆ แล้วก็เป็นความสัมพันธ์ที่ ไม่น่ารักเลย คิดว่าราศีกันย์เดือนนี้คุณค่อนข้างหนักนะคะ บททดสอบชีวิตอะไรสักอย่างหนึ่ง ว้าว แต่ไพ่เอาคำก็รู้สึกว่าลึกๆนะคะ ลึกๆในใจก็ยังมีในเรื่องของความห่วงหาอาทร แล้วก็มีความผูกพัน มีความแน่นแฟ้น มีความแบบ คอนเน็กอะไรกันสักอย่างหนึ่ง อาจจะเป็นในเรื่องของร่างกาย ในเรื่องของความอยาก ในเรื่องของความรู้สึกที่ โหยหา หิวโหย อะไรแบบนี้ก็ได้เหมือนกันนะคะ อาจจะเป็นในเรื่องของกามารมณ์ที่ยังคงอยู่กันณตอนนี้ แต่ว่าถ้าดูโดยรวมเดือนนี้หนักมากๆค่ะสำหรับชาวราศีกันย์ แล้วก็บอกได้เลยว่าคุณจะต้องเสียใจ มากๆอีก1เดือนเลยนะคะ ยังไงกิ๊บเป็นกำลังใจให้ ความสัมพันธ์ไม่ได้มีวี่แววที่จะดีขึ้นไปมากกว่าเดิม มีแต่แนวโน้มที่มันจะอึดอัด แล้วก็มีแนวโน้มที่ต้องพลัดพรากนะคะ ในเรื่องของความสัมพันธ์ กิ๊บเป็นกำลังใจให้อีกครั้งหนึ่ง เดี๋ยวเราไปต่อในความสัมพันธ์ของคนที่เขาไม่ชัดเจนกันบ้างค่ะ มาค่ะ ชาวราศีกันย์และลัคนากันนะคะ ในความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน ภาพรวมนะคะ อดีตที่ผ่านมาของพวกคุณเนาะ ไพ่พลังงานในเดือนนี้คือ8ถ้วย ท้อแล้วใช่ไหมคะ ท้อแล้วนะ ถอดใจแล้วนะ รู้สึกไม่อยากไปต่อนะ รู้สึกอยากหนีแล้วนะคะ รู้สึกเหมือนการอยู่ณตรงนี้มันไม่ได้ตอบโจทย์ในเรื่องของความรู้สึก ยิ่งอยู่ยิ่งเสียเวลา ยิ่งอยู่หรือเหมือนยิ่งไม่ใช่นะคะ แล้วก็เป็นความสัมพันธ์ที่หรือเป็นความรู้สึกที่คุณก็ ต้องพอสักทีนะคะ โห รู้สึกเหมือนเดือนนี้ชาวราศีกันย์น่าจะหนักในทุกๆความสัมพันธ์เลยนะคะ ภาพรวมค่ะของชาวราศีกันย์ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน คุณเหนื่อยนะ คุณเหนื่อยในเรื่องของความสัมพันธ์นี้มาสักระยะหนึ่งแล้วนะคะ เป็นความสัมพันธ์ที่1คือคุณอาจจะไปรับรู้ก็ได้นะคะว่าอาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่ผิดนะ ไพ่ขึ้น7ดาบหมายถึง การทำอะไรที่ลับๆล่อๆ ไม่โปร่งใส เป็นความสัมพันธ์ที่แอบทำ แอบกิน แอบลักขโมยเขามา หรือเราตกอยู่ในความสัมพันธ์แบบ เรา 2-3 คนแบบไม่ได้ตั้งใจ ไม่รู้เรื่องนะคะ ก็เลยทำให้คุณต้องเดินหนีออกมาจริงๆ คุณกลับมารักตัวเองมากขึ้น แต่ก็ยังรู้สึกว่าเสียดายความเป็นเพื่อนที่มีซึ่งกันและกันนะคะ ไพ่บอกว่ามันเหนื่อยมาตลอดเลย ไม่ได้มีท่าทีที่จะ สดใสหรือว่าจะเบ่งบานได้เลยนะคะ พลังงานนะคะ ความรู้สึกที่คุณมีต่อเขานะคะ ไพ่ขึ้นเด็กถือถ้วย ตามมาด้วยคิงถือไม้เท้า ไพ่ว่าไง Wheel of Fortune คิดว่าพลังงานไพ่ในฝั่งของคุณ ความรู้สึกอะไรหลาย ๆ อย่างมันค่อนข้างส่งนะว่า มันค่อนข้างเป็นความสัมพันธ์ที่ไปด้วยกันได้ยาก แล้วก็เป็นความสัมพันธ์ที่ค่อนข้างเหนื่อย ดันทุรัง แล้วก็ ไม่ไหวจะเคลียร์นะคะ ในบางบริบทเนาะ คุณรู้สึกกับเขาไม่ได้ดีขนาดนั้น มันมีความขัดแย้งค่ะ เห็นไหม 4 ดาบ คุณเงียบแน่ ๆ เลยอะ 5 เหรียญ คุณหายแน่นอนเลย 9 ดาบ โอ้โฮ ไพ่ขึ้นแย่มากเลยอะ ไพ่เป็นพลังงานแบบเหนื่อยมาก แล้วก็ปลงมาก บางคู่บางท่านได้ดีลกับชาวราศีพฤษภและลัคนาพฤษภนะคะ พลังงานไพ่บอกกิฟว่าค่อนข้างที่จะไม่อยากทำอะไรแล้ว แทบจะไม่อยากลุกออกจากเตียงเลย รู้สึกเหมือน ฉันอยากจมเนาะ มันดิ่ง มันจม มันเป็นความสัมพันธ์ที่ คุณรู้แล้วอะ คุณรู้ตอนจบของมันแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาดูความรู้สึกฝั่งเขากันบ้างแล้วกัน ถ้าฝั่งคุณมันชัด มากขนาดนี้แล้วนะ Death ก็คือจบนะคะ Wheel of Fortune ขึ้นเหมือนกัน แสดงว่ามีบางอย่างเปลี่ยนไป กิฟว่าเขาเป็นคนที่ไม่ได้มั่นใจ The Hierophant เห็นเปล่า คือมันเป็นพลังงานที่คุณและเขาต่างรู้ดี แต่ว่าไม่มีใครลงมาจัดการในเรื่องของความสัมพันธ์ว่า ให้มันฟันธงไปเลย เขาอาจจะเลือกใช้ความเงียบนะคะ ความเงียบที่ทำร้ายกันและกันค่ะ ดีนะคะ อันนี้เล่นอะไรกันน่ะ อันนี้ไพ่พลังงานคือร้ายแรงมาก เหมือนกันเลยนะคะ โอ๊ย ตายแล้ว ลึกๆแล้วในใจเขาน่ะ กิฟรู้สึกว่าเขาก็ยังรู้สึก อยากได้คุณอยู่นะ ยังอยากได้คุณเป็นที่ปรึกษา อยากได้คุณมาสำรองในชีวิต แล้วก็ เขาก็รู้สึกว่าเขา อยากมีคุณในชีวิตแหละ แต่ในเมื่อสถานการณ์หลาย ๆ อย่าง เขาเคารพในการตัดสินใจของคุณนะคะ ถ้าคุณคิดว่าคุณควรพอ หรือว่าการกระทำที่ผ่านมาระหว่างคุณและเขามันไม่ได้มีความผูกพันอะไรมากขนาดนั้น ถ้าคุณจะไปเขาให้ไปแน่นอน แต่ถ้าคุณยังลังเลอยู่นะคะ ถ้าอยู่ในบริบทของเขา ถ้า คุณอยากอยู่ อยู่ได้ แต่กิ๊บบอกเลยว่าความสัมพันธ์จะไม่ขยับอะไรใด ๆ ทั้งนั้นนะคะ ไปค่ะ เอาคำอยากบอกอะไรคุณคะ โอ๊ย มีแต่ไพ่พระอะ ดูนี่ มันเป็นแบบไพ่ปลงอะ มันเป็นไพ่ความรู้สึกที่แบบ โอ๊ย มันต้องถอดใจได้แล้ว แล้วก็มุ่งหน้านะคะ หาธรรมะ <chuckles> มุ่งหน้าเข้าวัด แล้วก็ปลดปลงนะ หรือไม่บางคู่บางท่านอาจจะนะคะ อาจจะขอในเรื่องของสิ่งศักดิ์สิทธิ์เพื่อให้ได้คนคนนี้มาก็ได้เหมือนกันนะ แต่ก็อย่างที่บอกล่ะค่ะ ได้มาก็ยังไม่ใช่ แล้วก็ยังเป็นความสัมพันธ์ที่ มันไปต่อด้วยกันได้ยากจริงๆเนาะ อ่ะ เดี๋ยวเราไปต่อนะคะ ในหลุมความสัมพันธ์ของคนโสดกันบ้างค่ะ คนโสดในเดือนนี้ภาพรวมคุณเป็นอย่างไรบ้างคะ ชาวราศีกันย์ลัคนากันย์ ถ้าดูจากพลังงานไพ่เนี่ยค่ะ ไพ่เต็มไปด้วยไม้เท้าบางคู่บางท่านได้ดีลอยู่กับชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนู ช่วงนี้คุณกลับมารักตัวเองมากๆเลยนะคะ เหมือนคนที่กลับมาบ้างานอะ กลับมาทำงานเก่งมากๆ แล้วก็รู้สึกเหมือนแบบคุณได้ไอเดียอะไรหลายๆอย่างนะคะ ที่จะทำให้ชีวิตของคุณก้าวหน้าเกี่ยวกับเรื่องของการเงิน คิดว่าถ้าคุณเป็นคนโสดนะคะ ชาวราศีกันย์เดือนนี้เหมาะมากๆเลยนะคะ ที่คุณจะโสดต่อไปเรื่อยๆ คือไพ่การงานมันค่อนข้างเด่นมากๆ แต่ถ้าถามว่าในเรื่องของความรักมีคนเข้ามาไหม กิฟรู้สึกว่ามีคนเข้ามา ใครเข้ามาเอ่ย The Hierophant เป็นชาวราศีพฤษภลัคนาพฤษภนะคะ หรือไม่อาจจะเป็นคนที่ใจเย็นมากๆ The Hierophant เป็นครู ข้าราชการ เป็นคนที่เกี่ยวกับเรื่องของนักวิทยากรนะคะ นักวิชาการโภชนาการอะไรหลายๆอย่างเนาะ ถามว่าเขาเข้ามาดีไหม กิฟว่าคุณปิดใจเยอะนะ แต่ก็ไม่ได้ปิดเยอะขนาดนั้น คุณรู้สึกว่าคนคนนี้ค่อนข้างที่จะใจดีกับคุณมากๆ สายเปย์สุดๆเลย รูปร่างของเขาเนี่ยคะ จะอยู่ในลักษณะดังนี้ค่ะ ค่อนข้างเป็นผิวสองสี ไม่สูงไม่เตี้ย 170 กว่าๆ น้ำหนักเยอะไหมก็ หุ่นหมีก็ได้เหมือนกันนะคะ ก็เป็นความสัมพันธ์ที่เขาแลดูที่จะทุ่มเทใส่ใจเนาะ ดูแลคุณได้ดีจริงๆ แต่ให้ระมัดระวังนะคะ ว่าคนคนนี้เป็นคนที่ มีคนรู้จักค่อนข้างเยอะ ไปไหนมาไหนก็ค่อนข้างที่เขาจะเรียกว่าอะไรนะ เป็นที่จับตามองของสังคมนะคะ 10 ถ้วยเนี่ยจะอยู่ในเวของ ผ่านการแต่งงานมาแล้วก็ได้นะคะ คนคนนี้ เขาก็รอคอยรักแท้ แล้วก็เขาก็รอคอย ความสัมพันธ์ที่ดีอยู่นะแต่จะเป็นคุณไหม The Tower คือกระทันหัน 6 ไม้เท้าก็คือไปด้วยกันได้ The Fool คือการเริ่มต้นค่ะ เอาเป็นว่าชาวราศีกันย์ลัคนากันย์ดีที่สุดใน part นี้ก็คือคนโสดนะคะ คนโสดมีแนวโน้มนะคะ ที่จะได้พัฒนาความสัมพันธ์กับใครสักคนหนึ่งนะคะ ที่ดีมากๆ ใครสักคนหนึ่งก็คือ คนที่กิฟได้อธิบายไปเมื่อสักครู่นี้นะคะ ถือว่าเป็นความสัมพันธ์ที่ได้เริ่มต้น ถือว่าเป็นความสัมพันธ์ที่คุณได้ปลดล็อก energy ปลดล็อกพลังงานอะไรบางอย่างที่ รู้สึกว่าเป็นตัวคุณมากขึ้น สบายใจมากขึ้น แล้วก็เป็นความสัมพันธ์ที่คุณก็ ไม่ได้หลีกหนีแล้วนะคะ ทำให้คุณแบบเขาสามารถทำให้คุณ หยุดทำงาน <laughs> เพื่อมานัดเจอเขากินข้าวกับเขาได้ก็ถือว่าเป็นคนที่คุณก็ให้ความสนใจพอสมควร โอเค วันนี้กิฟคงต้องไปก่อนนะคะ สำหรับชาวราศีกันย์ลัคนากันย์อะไรที่ไม่ดีรับไว้อะไรที่ดีๆ สำหรับคำแนะนำอะไรหลายๆอย่างก็ถ้าใช่ถ้าตรงก็ขอบคุณแล้วก็นำไปปฏิบัติได้เลยนะคะ สำหรับวันนี้กิฟคงต้องไปก่อน บ๊ายบายค่ะ